ก่อนอื่นขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีหลักทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้ ท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้ของโรงพยาบาลโดยตรงได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจันเก้าแปดสี่ดอกจันหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละหนึ่งร้อยบาททุกเครือข่ายมือถือเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับวันนี้มาคุยกันเรื่องห้าสูตรปุ๋ยที่ไม่ควรผสมกับสารกำจัดแมลงที่มีชื่อว่าคาร์บาริลนะครับ พี่น้องเกษตรกรหลายท่านอาจจะชอบในลักษณะว่า ผสมยาฆ่าแมลงกับปุ๋ยเข้าด้วยกันถ้าท่านใดไม่ผสมก็ต้องขออภัยในคลิปนี้ด้วยนะครับ มาดูกันนะว่าห้าสูตรปุ๋ยที่ไม่ควรผสมกับสารฆ่าแมลงที่มีชื่อว่าคาร์บาริล นะครับมีปุ๋ยสูตรไหนบ้างปุ๋ยสูตรที่หนึ่งนะครับที่ไม่ควรผสมกับสารคาร์บาริลก็คือ สิบห้าศูนย์ศูนย์ สิบห้าศูนย์ศูนย์ เนี่ยเรารู้จักกันดีในชื่อของแคลเซียมไนเตรต ซึ่งมีไนโตรเจนประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แคลเซียมอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็นลักษณะผงสีขาวละลายน้ำง่าย ซึ่งเขาทำอะไรครับ ที่เราเรารู้รู้กันดีก็คืออะไรครับ พ่นเพื่อให้แคลเซียมหรือเป็นส่วนผสมของแคลเซียมโบรอนนั่นเองที่เราผสมกันใช้เองเนี่ยมันจะมีสูตร ตัวให้แคลเซียมก็คือแคลเซียมไนเตรต สิบห้าศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะครับเป็นเม็ดเป็นเกล็ดก็มี นะครับ ค่า พี เอช อยู่ประมาณ หกถึงแปดจุดห้า ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ความเข้มข้นของสารที่อยู่ในนั้นนะครับเริ่มแต่ หกถึงแปดจุดห้า เป็นด่างค่อนข้างสูงโดยเฉพาะในสารละลายที่มันอยู่ในเข้มข้น คือหมายความว่าถ้าเราใส่แคลเซียมไนเตรตเนี่ยในน้ำที่น้อยๆมันจะมีความเข้มข้นมัน พี เอช มันสูง แต่ถ้าใส่น้ำเยอะ พี เอช มันก็จะมันก็จะไม่มาก เพราะฉะนั้นการผสมใส่คาร์บอริลใน พี เอช ประมาณ หกถึงแปดจุดห้า เนี่ยก็ต้องควรระวังแต่ถ้าเราผสม เอ่อเขาเรียกอะไรใส่แคลเซียมไนเตรตผสมในน้ำให้ พี เอช อยู่ประมาณหกเนี่ย แต่ไม่สูงมากก็อาจจะผสมได้ นะครับเพราะ พี เอช ในคาร์บอริลที่เขาใช้ผสมน้ำเนี่ยมันชอบความเป็นกรดอ่อนๆหกเนี่ยก็ใช้ได้ แต่ถ้าใช้แบบจัดๆเลยแปดขึ้นไปเนี่ยไม่แนะนำให้ผสมกับคาร์บอริลตัวแคลเซียมไนเตรตทั้งนี้นั้นขึ้นอยู่กับ พี เอช ที่เราผสมด้วย ถ้าจะวัดมันก็ยากถ้าเลี่ยงได้ก็เป็นการดีนะครับ สูตรต่อมาที่ผมเห็นใช้กันบ่อยนะครับก็คือ สูตร สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก นะครับ สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก เนี่ยเป็นสูตรที่สองที่ไม่ควรผสมกับคาร์บาริล ตัวด้านบนเป็นสูตรที่หนึ่งต้องขอไว้ด้วยแต่นี้เป็นสูตรที่สองสูตรแรกก็คือ สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ สูตรที่สองก็คือ สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก ตัวนี้ก็ใช้กันเยอะใช้อะไรครับในการยับยับยั้ง เขาเรียกว่าอะไรการ แตกใบอ่อนเพิ่มความหวานอะไรพวกนี้ที่เขาใช้กันนะครับ ตัวนี้เรียกว่าโพแทสเซียมไนเตรตนะครับลักษณะเป็นผงสีขาวละลายน้ำได้ดี pH ประมาณ เจ็ดถึงห้าถึงเก้า นะครับด่างชัดเจนในน้ำทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ว่าความเข้มข้นมากน้อยมันหมายความว่า ถ้าเราละลายเจือจางในน้ำที่มันมีปริมาณเยอะพอสมควร pH เนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะประมาณ เจ็ดจุดห้า แต่ถ้าน้ำน้อยใช้โพแทสเซียมเยอะ โพแทสเซียมไนเตรต สิบสาม ศูนย์ สี่ หก สิบสาม ศูนย์ สี่ หก เยอะ pH มันก็จะสูงอาจจะประมาณถึงเก้านะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ แนะนำก็คือเลี่ยงไป นะครับไม่ส่วนผสมกับคาร์บอริล ถามว่าผสมได้ไหมมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าใครผสมแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่า สิบสาม ศูนย์ ศูนย์ หรือ สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ ที่ผมผ่านมาเนี่ย ผสมกับสารคาร์บอริลเนี่ยสารคาร์บอริลมันจะเสื่อมฤทธิ์ นะครับ ไม่ใช่หมดไปหรอกนะครับเวลาผสมไปมันอาจจะหมด ภายในระยะเวลาหนึ่งแต่ถ้าเราใช้หมดเนี่ยมันก็ใช้ได้แต่ปัญหาคือ มันไม่เต็มประสิทธิภาพหรือประสิทธิภาพมันน้อยลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ต้องควรระมัดระวังถ้า pH เก้า เนี่ยอย่าว่านานเลยครับเจอสารเคมีกับปุ๋ย pH เก้า เข้าไปเนี่ยแป๊บเดียวเสื่อม บางทีฉีดไม่ทันซะด้วยซ้ำนะครับ ต่อมานะครับสูตรที่สาม สิบหก ศูนย์ ศูนย์ โซเดียมไนเตรตนะครับก็มีขายในบ้านเรา ก็มีเหมือนกันแต่มันจะเป็น Industrial Grade เป็นเกรดอุตสาหกรรม นะครับ เป็นโซเดียมไนเตรตอันนี้ยืมภาพของบริษัท World Chemical Industrial มานะครับ บ้านเราก็ไม่ค่อยเห็นหรอกแต่ถามว่ามีขายไม่มี นะครับของ World Chemical Industrial สูตร สิบหก ศูนย์ ศูนย์ เนี่ยมีชื่อว่าโซเดียมไนเตรตนะครับสูตรปุ๋ย สิบหก ศูนย์ ศูนย์ อ่าไม่ค่อยใช้ในไทยมากนัก ถามว่ามีไหมก็มีแต่แต่มันไม่ค่อยได้ใช้เขาใช้อะไรแทนครับ สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ แคลเซียมไนเตรตนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ใช้มากนัก ตัวนี้ถ้ามีใช้ถ้าใครใช้ สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ pH อยู่ประมาณ แปดจุดศูนย์ ถึง เก้าจุดห้า ตัวนี้เป็นด่างมาก ด่างมากทำไงงดผสม ถ้าใครฉีดสารคาร์บอริลหรือสารตัวอื่นสารเคมีตัวอื่นก็ตาม ถ้าไปเจอโซเดียมไนเตรตหรือตัวที่ผมพูดมาเนี่ย ผมแนะนำนะครับเลี่ยงได้เลี่ยง ไม่ควรผสมเลย เพราะอะไรครับ มันเสื่อมฤทธิ์ได้ง่ายเช่นตัวนี้ ไอโซเดียมไนเตรต สิบหกศูนย์ศูนย์ เนี่ย pH สูงสุดคือ เก้าจุดห้า เนี่ย ถ้าผสมสารคาร์บอริลลงไปเนี่ยไม่ต้องถามถึงว่ามันจะเหลือเปล่าแทบไม่เหลือเลยนะครับหมายถึงประสิทธิภาพมันนะนะแทบไม่เหลือเลยเหมือนฉีดน้ำเปล่าอะไรพวกนี้ ยังไงเรามาระวังกันไปด้วยนะครับ สูตรต่อมาก็คือ สี่ สิบหกศูนย์ศูนย์ เราใช้กันเยอะใช้กันบ่อย ก็คือยูเรียนั่นเองนะครับ สูตรของยูเรียมันมีก็มีหลายบริษัทเนาะ นะครับก็มีหลายบริษัทแต่ท่ามันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ ลักษณะเป็นเม็ดสีขาว pH อยู่ประมาณ เจ็ดจุดศูนย์ ถึง แปดจุดศูนย์ ถามว่าผสมได้ไหมตัวนี้ เป็นแบบปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยเม็ดเลยผสมได้ บางสูตรอาจมี pH ใกล้ด่างโดยเฉพาะในน้ำกระด้าง คือถามว่าผสมได้ไหมมันก็ผสมได้แต่แต่มีข้อแม้ ต้องวัด pH ให้มันได้ถ้าจะผสมนะครับ ก็คือ pH ตัวนี้ต่ำสุดคือประมาณเจ็ดที่เขาทดสอบมาสูงสุดคือประมาณแปด นะครับ ถ้ามันอยู่ในช่วงเจ็ดต่ำลงมาเนี่ยผสมน้ำแล้ว pH ต่ำกว่าเจ็ดลงมาเนี่ยหมายถึงไอยูเรียเนี่ยนะ สามารถผสมกับสารเคมีได้แต่ถ้ามันเกินเจ็ดขึ้นไปผมไม่แนะนำผสมเจ็ดถึงแปดเพราะอะไรครับ ยังไงยาของคุณคาร์บาริลเนี่ยเสื่อมฤทธิ์แน่นอน นะครับ เขาบอกว่าหมายเหตุบางสูตรอาจมี pH ใกล้ด่างโดยเฉพาะน้ำกระด้าง คือน้ำกระด้างโดยส่วนใหญ่เนี่ย pH มันจะทำส่งเสริมให้พวกนี้มัน pH มันสูงขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นน้ำที่ผสมก็เป็นส่วนสำคัญเพราะนั้นถ้าผสมปรับ pH น้ำ ถ้าเสียถ้าจะให้ดีคือเลี่ยงนะครับไม่ต้องผสมเลย สูตรต่อมา สิบ สามสิบสี่ ศูนย์ ตัวนี้มันเป็นลักษณะของของเหลว นะครับเป็นผงของเหลวไม่ ไม่ค่อยมีใช้ในบ้านเราชื่อปุ๋ยเคมีมันชื่อว่าแอมโมเนียมโพลีฟอสเฟตหรือ เอ พี พี นะครับตัวนี้ pH อยู่ประมาณ หกจุดห้า ถึง แปดจุดศูนย์ ขึ้นอยู่กับอัตราเจือจางด้วย นะครับ ตัวนี้แนะนำไหม ถ้าผสมไปแล้วก็ ถ้ามัน pH หกจุดห้า ก็พอโอเคมันได้ แต่ผสมไปแล้ว pH มันถึงแปดอะอย่างเงี้ย ไม่แนะนำ ถ้าวัด pH ไม่ได้ก็ไม่ต้องผสมเลยนะครับสำหรับ สิบ สามสิบสี่ ศูนย์ หรือแอมโมเนียมโพลีฟอสเฟต นะครับ สรุปนะครับห้าสูตรปุ๋ยที่มีความผสมกับ สารคาร์บาริลหรือสารตัวอื่นก็ตามนะครับ แคลเซียมไนเตรต สิบห้าศูนย์ศูนย์ ตัวนี้ให้แคลเซียมเป็นหลัก นะครับเป็นผงเกล็ดสีขาว pH ประมาณ หก ถึง แปดจุดห้า เป็นด่างค่อนข้างสูง โพแทสเซียมไนเตรต สิบสาม ศูนย์ สี่หก เป็นผงขาวละลายน้ำได้ดี pH ประมาณ เจ็ดจุดห้า ถึง เก้า เป็นด่างชัดเจนในน้ำเลย โซเดียมไนเตรต สิบหกศูนย์ศูนย์ บ้านเราไม่ค่อยมี นะครับหมายว่ามีขายไม่มีแต่ว่าไม่ไม่ค่อยได้ใช้กันมากนะ pH อยู่ประมาณ แปดจุดศูนย์ ถึง เก้า เป็นด่างมาก ยูเรีย สิบหกศูนย์ศูนย์ เป็นเม็ดสีขาวใช้กันบ่อยนะครับ pH ประมาณ เจ็ดจุดศูนย์ ถึง แปดจุดศูนย์ บางส่วนอาจมีค่าใกล้ด่างโดยเฉพาะในน้ำที่เป็นน้ำกระด้าง ตัวสุดท้ายตัวที่ห้านะครับแอมโมเนียมโพลีฟอสเฟต สิบ สามสิบสี่ ศูนย์ นะครับอันนี้เป็นของเหลว pH หกจุดห้า ถึง แปดจุดศูนย์ ขึ้นอยู่กับอัตราเจือจางบ้านเราไม่ค่อยได้ใช้หรอก บ้านเราก็ใช้ก็จะมีแคลเซียมไนเตรต สิบห้าศูนย์ศูนย์ ให้แคลเซียมนะครับ โพแทสเซียมไนเตรต สิบสามศูนย์สี่หก นะครับ สี่หกศูนย์ศูนย์ ส่วนสองสูตรที่ไม่ค่อยได้ใช้คือ สิบหกศูนย์ศูนย์ กับ สิบสามสิบสี่ศูนย์ เพราะนั้นห้าสูตรถ้าผมแนะนำ ไม่ผสมเลยนะครับ เพราะอะไรครับ ถ้าผสม มันจะมีตัวไหนผสมได้ มีแคลเซียมไนเตรตกับยูเรีย แค่นั้นเองนะครับ ส่วนอื่นก็ไม่ไม่ค่อยได้มีในบ้านเราหรือไม่ไม่แนะนำ แต่ถ้าจะให้ดีทั้งห้าสูตรนี้ไม่ต้องผสมเลยนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่า คือเกษตรกรบ้านเราเนี่ย เครื่องวัด พี เอช ก็แทบเขาเรียกอะไรแทบจะไม่มีกันนะยกเว้นในสวนนะนะครับ ถ้าเป็นสวนใหญ่ก็โอเคนะครับ ก็จะมีแคลเซียมไนเตรต โพแทสเซียมไนเตรตอะไรพวกนี้ยูเรียอะไรพวกนี้ก็วัด พี เอช ก่อนค่อยผสม นะครับ ท่าน พี เอช มันสูงๆก็งดเว้นผสม ถ้าไม่มีอะไรเลยไม่มีเครื่องวัด พี เอช อะไรเลย ไม่ต้องคิดว่าจะผสมกันกับพวกนี้นะครับ ไม่ต้องผสมเลย ฉีดพ่นแยก แต่ถ้าผสม ได้ไหมไม่มีเวลาไม่มีแรงงาน ก็ต้องตอบว่า เออมันก็คงได้แหละนะครับ แต่ปัญหาคือก็ต้องยอมรับชะตา กรรมด้วยว่าสารที่ผสมลงไปเนี่ยพวกสารกำจัดแมลงพวกนี้นะครับ มันจะเสื่อมฤทธิ์ง่าย โดยเฉพาะถ้าเป็นเกษตรกรผสม ยกตัวอย่างโพแทสเซียมไนเตรต สิบสาม ศูนย์ สี่หก ถ้า พี เอช ในน้ำเข้มข้นเนี่ย ถ้าน้ำมันเป็นน้ำกระด้างน้ำด่างด้วย พี เอช เก้าจุดศูนย์ เนี่ยผสมสารเคมีลงไปพวกคาร์บอริลเนี่ย ไม่นานแป๊บเดียวดีไม่ดีฉีดพ่นยังไม่หมดเลยมันเสื่อมเลยแหละ นะครับยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยการใช้ปุ๋ยกับพวกสารคาร์บอริลหรือสารเคมีตัวอื่นก็ตามนะครับ คำแนะนำเพิ่มเติม หากจำเป็นต้องใช้ปุ๋ยและคาร์บอริลควรพ่นแยกกันนะครับหรืออย่างน้อยเว้นช่วง สามถึงห้า วัน นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าคำแนะนำเพิ่มเติมเนี่ยเขา เขาไม่อยากให้ให้พ่นรวมกัน คือพ่นแยกกันจะดีที่สุดเว้น สามถึงห้า วัน คือพ่นปุ๋ยแล้วครั้งเนี้ย สามถึงห้า วันนับไปอีกสามวันหรือห้าวันเนี้ยค่อยพ่นคาร์บอริล นะครับ อย่าผสมในถังเดียวกัน โดยไม่ได้ทำ jar test jar test คือการทดสอบแบบใช้อุปกรณ์ถังเล็กๆผสมก่อนนะครับมันเข้ากันได้หรือเปล่า เข้ากันได้ค่อยไปไปฉีดพ่น ผสมถังใหญ่ได้ฉีดพ่นถ้าเข้ากันไม่ได้ก็เลิกเลยนะครับ ทีนี้สำคัญคือค่า พี เอช ในช่วงที่เหมาะก็คือ หกถึงเจ็ดจุดศูนย์ ถือว่าเหมาะสำหรับสูตรคาร์บอริลไม่ควรเกินแปด เพราะนั้นปุ๋ยห้าสูตรที่สูตรที่ที่กล่าวมานี้ คือจริงๆถ้า พี เอช มันมีบางสูตรที่ได้แต่แต่มันเพดานมันสูงอยู่ประมาณแปด เลี่ยงได้เลี่ยงเว้นได้เว้นซะนะครับ พี เอช ระดับนี้เนี่ยบางทีผสมไปแล้วเสื่อมได้ง่ายไอ้ปุ๋ยที่พูดกล่าวมาตั้ง ห้าหก ตัว
สรุปนะครับ เว้นได้เป็นดี ไม่ผสมกันได้เป็นดี แต่ถ้าผสมโอกาสเสื่อมฤทธิ์มีแน่นอน จะมากน้อยขึ้นอยู่กับ พี เอช และสูตรปุ๋ยที่ท่านผสมนั่นเองนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ห้า สูตรปุ๋ย ที่มีคนผสมกับสารเคมีที่มีชื่อว่าคาร์บาริล ตัวนี้เป็นสารกำจัดแมลงศัตรูพืชนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดกันใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่าอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้าหลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะเมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลสที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ